วันนี้ผมมีระบบเทรดที่เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านไม่เคยใช้มาก่อน เป็นระบบลับอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะครับ แต่วันนี้จะเอามาแบ่งปันเพื่อน ๆ พี่ ๆ แบบฟรี ๆ นะครับ ถ้าดูคลิปจนจบและทำตาม backtest อย่างเข้มข้น รับรองว่าทำกำไรได้แน่นอน ที่สำคัญระบบนี้นะครับ มันสามารถเทรดได้ทุก time frame นะครับ แต่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยน เอส แอล ที พี ให้เหมาะสมกับ time frame นั้น ๆ นะครับ จะโปรในระบบนี้ได้ต้อง backtest ให้หนักๆ ไม่ใช่ว่าชอบระบบแล้วเอาไปเทรดเลยไม่ได้นะครับ ทุกระบบต้องมีการฝึกซ้อมนะครับ นักเทรดมืออาชีพต้องมีการฝึกซ้อมนะครับ นักกีฬามืออาชีพก็ต้องมีการฝึกซ้อมเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมรบกวนให้ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปตั้งค่ากันเลยนะครับ ไปที่ Navigator นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เราจะมาที่โหมด Oscillator หาคำว่า Relay Strength Index นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า อาร์ เอส ไอ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ช่วงเวลาเป็น ห้าสิบ ใช้กลับเป็น Close สีเป็น None นะครับ Level เป็น สี่สิบ หกสิบ กดโอเคเข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะทำให้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเป็น อาร์ เอส ไอ Channel นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปที่โหมด Trend นะครับ คลิกแช่ที่ Envelope นะครับ แล้วก็ดึงมาวางที่ อาร์ เอส ไอ Parameter นะครับ ช่วงเวลาเป็น ยี่สิบ Deviation เป็น ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ วิธีใช้เป็น Simple ใช้กลับเป็นข้อมูล Indicator ก่อนหน้านะครับ Level วันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ กดโอเคเข้าไป เราก็จะได้แบบนี้มานะครับ เงื่อนไขในการเข้าเทรดนะครับ ฝั่ง Buy เราจะใช้เส้นเขียวตัดกับเลเวล หกสิบ นะครับ อันนี้เป็นการ Buy ไม้ที่หนึ่ง อย่าง Buy ไม้ที่สอง เราก็จะใช้เส้นแดงตัดเลเวล สี่สิบ นะครับ ฝั่ง sell เราจะให้น้ำหนักการตัดกันของสีแดงตัด สี่สิบ ก่อน แล้วค่อยมาเข้าไม้ที่สอง ก็คือสีเขียวตัด หกสิบ ก็คือไม้ที่สองนะครับ เราจะทำให้การเทรดของเราแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่ให้เราเทรดได้คมขึ้น เราจะใช้ trend line ตีร่วมด้วยนะครับ อ่า อย่างจุดนี้นะครับ เมื่อกราฟเนี่ยมีการ break trend line ลงมานะครับ แล้วทั้งสองเส้นเนี่ย เส้นใดเส้นหนึ่งตัด อย่างตรงนี้สีแดงนะครับ มีการขึ้นไปยืน สี่สิบ นิดเดียวแล้วก็หลุดลงมานะครับ แล้วก็สีเขียวก็ตัดเลเวล หกสิบ อย่างชัดเจนนะครับ เราสามารถ sell ได้ตรงบริเวณนี้นะครับ เอส แอล ที่ High นะครับ อันนี้ก็ ที พี หนึ่ง เก็บไปได้เรียบร้อยนะครับ ในจุดของเส้นเขียวตัดนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้ เรา sell ตรงนี้ เก็บ ที พี ที่เดียวกันกับไม้แรกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ที พี ไปได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องตี trend line ลงนะครับ เมื่อตีขึ้นแล้วเราก็ต้องตีลงใช่ไหมครับ นี้ตีขึ้น อันนี้ตีลงนะครับ เบรกขึ้นมากราฟได้วิ่งขึ้นไปนะครับ แต่เส้นนี้เพิ่งจะมาตัดกันบริเวณนี้นะครับ ทำให้เราเห็นกรอบราคานะครับ ที่ low นี้เราก็ตีจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็พาดขึ้นมา เมื่อเราเห็นตัดกันขึ้นนะครับ เราก็เปิด buy นะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ ขึ้นไป ที พี หนึ่งเท่าตัวนี้เก็บไปก่อนแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีเส้นแดงนะครับที่ตัดกันขึ้นบริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างจะสูงแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจุดเข้าเนี่ยของเส้นแดงกับเส้นเขียวห่างกันมากนะครับ ให้ยกเลิกการเข้าไม้ที่สองนะครับ ตรงจุดนี้นะครับมี break trend line ลงมา จุดที่เราจะ sell เราโฟกัสเส้นสีแดงนะครับ แล้วเราก็ sell เอส แอล ที่ high ตรงนี้ก็ ที พี หนึ่ง ไปได้นะครับ ตรงนี้มีการตัดกันของเส้นสีเขียวนะครับ เราก็สามารถ sell ได้บริเวณนี้นะครับ ที พี ที่จุดเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ ที พี ไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ตี trend line พาดมาแบบนี้นะครับ เมื่อมีการตัดกันขึ้นนะครับ เส้นสีเขียวตัดขึ้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้จุดเข้าบริเวณนี้นะครับ เอส แอล ที่ low นี้ ที พี หนึ่ง เท่าก็ ที พี ไปได้นะครับ จะเห็นว่าเขาวิ่งมาไกลแล้วนะครับ จุดเข้าที่สองเราต้องพิจารณาว่าเราจะเข้าไหมนะครับ เพราะว่าถ้าวิ่งขึ้นมาสูงแล้วเนี่ย ถ้าจุดเข้าที่สองมันสูงมากเกินไปเราก็ไม่เข้านะครับ ตรงนี้เราอาจจะตีแบบนี้นะครับ low นี้กับ low นี้นะครับ เมื่อเขาเบรกลงมาบริเวณนี้นะครับ เราก็ sell ได้ อ่า ตรงนี้ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นการ retest trend line นะครับ ขึ้นมาชนใกล้ๆบริเวณ trend line แล้วกลับลงมาได้ เส้นเขียวนะครับ ตัดลงแล้วก็ sell ลงไปได้นะครับ เก็บสั้นๆได้นะครับ อ่า ตรงนี้มีการตัดขึ้นนะครับ เล็กน้อย นี่เราก็เปิด buy นะครับ ที พี หนึ่ง ก็เก็บไปได้นะครับ จะเห็นว่าเส้นสีแดงอยู่โซนด้านล่าง แสดงว่าน้ำหนักของ volume เนี่ยเป็นฝั่งขาลงนะครับ เราก็โฟกัสฝั่ง sell ทีนี้สีเขียวตัดเลเวลหกสิบมา เราก็ sell ได้นะครับ สบายมาก ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ถ้าเราตีโครงสร้างมา เราจะรู้ว่าตรงจุดนี้นะครับ high นี้กับ high นี้นะครับ พาดมานี่นะครับ เขาก็ยังอยู่ภายใต้ของฝั่งขาลง เส้นสีแดงก็ยังเป็นฝั่งขาลงอยู่นะครับ เมื่อเส้นสีเขียวตัดลงนะครับ เราก็จะ sell เราก็ sell บริเวณนี้ครับก็วิ่งลงไป ที พี หนึ่ง เท่าก็เก็บไปได้นะครับ สีเขียวตัดขึ้นนะครับ เราเปิด buy เดลที่ low นะครับ อันนี้ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าไปได้นะครับ ตรงนี้มีการ retest trend line นะครับ เส้นสีแดงเนี่ยมีการตัดลง เราสามารถ sell ได้นะครับ ตรงจุดนี้ เพราะว่าเขา retest trend line เอส แอล ที่ high นี้นะครับ อ่ากราฟก็วิ่งลงไป ที พี ได้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีการตัดกันของเส้นสีเขียวอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็สามารถ sell ได้ตรงนี้ ที พี หนึ่ง เท่าก็เก็บไปได้นะครับ ในส่วนของการเทรดใน time frame อื่นนะครับ ก็ใช้เงื่อนไขเดียวกันได้ ยิ่ง time frame ใหญ่ ระบบยิ่งแข็งแกร่งนะครับ ไปดู เอช วัน นะครับ โอกาสกำไรจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเขาตัดแล้วเขาวิ่งกันได้ไกลมากนะครับ จุดจากจุดที่เขาตัดเนี่ย ตรงบริเวณนี้ แล้ววิ่งขึ้นไปได้ หกพัน จุดนะครับ ใน เอช วัน ตรงนี้ตัดลงสีแดงนะครับ ตัดลง ถ้า sell ลงมาก็พันกว่าจุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ จะชอบนะครับ ลองเอาไป backtest ดูนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ